ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาที่โกดังบางนานะครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้ถือว่ารถกระบะเข้ามาเยอะมากครับผมคุณลูกค้า สนใจก็ทักทายกันได้นะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซื้อสดไม่มีเก็บ แวต เพิ่มนะครับผมคุณลูกค้า อีซูซุดีแม็กตู้สไลด์นะครับผมราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับ นี่มองหาตัวกระบะสี่ประตูอยู่นะครับผม มีให้เลือกอยู่นะครับ สนใจก็ทักทายกันได้นะครับผม โตโยต้ายาริสนะครับผมคุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า เผื่อคุณลูกค้า มองหารถใช้งานสักคันนะครับผมคุณลูกค้า ทักทาย sale ตั้มได้ เดี๋ยว sale ตั้มมาหารถไว้ให้นะครับ นี่ sale ตั้มพามาดูคร่าวๆนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับผมยอดจัด สี่แสน บาทขึ้นไป เราฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับผมคุณลูกค้า ถ้ายอดจัดตั้งแต่ สองแสน ถึง สามแสนเก้าหมื่น ฟรีประกันภัยปสองบวกนะครับ สนใจทักทายกันได้นะครับผมเดี๋ยว sale ตั้มไปหารถให้ลูกค้าก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ